เลยพามาทั้งครอบครัวเลยเหรอ ฮะ โดนมาหมดเลยแล้วแม่ได้มาแม่เขาได้มาป่ะ เอา สิ่งเหล่านี้มันก็เป็นสิ่งที่เหนือธรรมชาติอะเนาะใครไม่โดนก็ไม่รู้หรอกว่าไม่มีจริง อย่างว่า เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้จ้านะเดี๋ยวดูให้นะถ้าผีว่าจัดการให้ นะ ปกติอยู่แล้วไม่ได้อะไร
มันมีนะแต่
อ๋อ ก็เดี๋ยวดูให้ถ้าเกิดผีมันออกแล้วองค์เขามาลงเอง เขาจะให้ทำอะไรก็ทำเนาะทำตามที่เขาบอก ไอ้พญานาคอะไรต่างๆนะมันก็เป็นกรรมสัมพันธ์เป็นภพชาติเป็นอะไรต่างๆที่เขา อาจจะเคยไปเกิดอยู่ชั้นบาดาลก็ได้นะ อ่ะอธิษฐานดีๆชั้นฟ้าชั้นดินชั้นบาดาล อ๋อ ไงจ๊ะ ฮะนี่มาดีมาร้าย หลับตาพนมมือทำจิตให้เป็นสมาธินะ อิติปิโสภควานะสิ่งที่อยู่ในตัวที่อยู่ในกายนะเอาลงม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 าลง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 กูบารายัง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 ลงมากูบารายังกูบารายังกูบารายังเอาเอาเอากูบารายัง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 เอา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 ลงมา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 แล้วก็บอกดูนะองค์สายยานนาคราชต่างๆนะว่าเป็นอันใดเป็นอะไรต่างๆที่ปกปักรักษาร่างนี้อยู่นะเปิดเด้อเปิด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 ให้สุดเลยเอาเอา ผีไปแล้วก็เหลือแต่องค์นะองค์ในที่อยู่ในตัวอยู่ในกายนะ เจ้ายงลงมาสื่อสารสนะญาติมาใกล้ก็ได้เฮียได้ถามก็ถูกอะไรต่างๆมึงไอ้เฮียนั่งกลัวเป็นผีหลอกอะไรชิบหายกูเห็นตอนแรกมากันเยอะไอ้สัตว์เหลือแค่คนเดียวเหรอ ไอ้เฮียเวลาองค์ลงมาเนี่ยเอาว่าไงจ๊ะ เฮ้ มีชื่อเอาเป็นว่าเขาอยากรู้ว่าเป็นนาคตระกูลไหนเป็นนาคชื่ออะไรดีกว่าเอาว่ามา เอาอยู่กับอนัตใคร อยู่ในอนัตใครเอาเปิดปาก แหมทำหน้าเหมือนน้องทรายคุณแม่ขอร้องเลยไอ้สัตว์ เอา อยู่อนัตใครก็พูดมาเด้อเอากูบารายัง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  กูบารายัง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 เอาลงมานะลงมาให้สุดนะลงมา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 กูบารายัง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 เอามีแต่หัวเราะเนี่ยไม่พูดเลยเหรอไม่คุยหน่อยเหรอ ฮะ ไม่บอกหน่อยเหรอจ๊ะเอาสีอะไรดีกว่า สีอะไร เอาสีอะไรนะ สีแดงแรงฤทธิ์เลยสีแดงนะไอ้ที่พญานาคสีแดงนี่ก็หายากในสัตว์ สีแดง ที่บ้านเขามีป่ะหรือไม่มีเลย บ้านนี้มีพญานาคสีแดงพญานาคสีแดงใช่ไหม หมากพลูบุหรี่อะไรต่างๆไม่เอาหาอะไรนั้นอ่ะขอจะเป็นสีแดง โอ้เอาขาวอีกแล้ว สรุปสีแดงแน่ ขาวทองอ๋อไอ้เหี้ยกูฟังสีแดงมาจากไหนวะขาวทองเอาขาวทองเหรอ อ๋อให้เอาสีขาวทองนะ เอาไว้ที่บ้านเนาะหล่อน้ำเนาะแล้วก็ผลไม้ไหว้วันพระอะไรมานั้นถูกไหมผลไม้5 อย่าง 7 อย่างประมาณนั้นถูกแบบหมากพลูน้ำชาถูกไหม ถูกไม่ถูก
มีชื่อไหม
นะ
เปิดดวงวิญญาณ
เปิดเลยนะ เปิดดวงวิญญาณโอ้โหเปิดดวงวิญญาณแล้วเนี่ยเอากูก็เปิดให้มึงแล้วนะกูเปิดให้ประมาณนั้นนะที่เหลือก็คือให้สร้างบุญเยอะๆแล้วกันนะ รู้ป่ะการที่เปิดได้ดีที่สุดคือการเปิดตัวเองรู้ป่ะ กูก็แค่เป็นไกด์ไลน์เป็นสื่อมาไล่ผีไล่สางออกไปสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาจะได้มาลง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 เอาเปิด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 เอามึงไอ้สุดไปเลยเอามึง เอาไอ้เต็มเลยมึงแม่กู เอาสีขาวทองนะก็ลองไปหาซื้อดูใส่อ่างแล้วผลไม้ต่างๆบูชาวันพระแหละประมาณนั้นแหละนะ แล้วมันจะดีขึ้นแหละประมาณนั้นบางคนก็คิดว่ามันบ้าหรือเปล่ามันไม่ได้บ้าหรอก โอ้ยเหี้ยไม่ได้หรอกมันมีองค์อยู่ในตัวมันก็อย่างเงี้ยแหละ แต่ถ้าเมียกูเป็นอย่างนี้กูก็ไม่ได้ไอ้เหี้ย
พอพูดถึงเมียออกเลย
ออกเลยเอาว่าไงจ๊ะไหนมาคุยกันดิ แต่บรรดาเมียกูเป็นแบบนี้นะกูก็ตกใจเหมือนกันแหละ เอาอะไรบ้างบุหรี่ไหม ไม่เอาหมากไม่มีให้กินหรอกที่นี่มีแต่เหล้า หรือว่ามันจะกินเหล้า ไม่กิน ล่างรู้ยัง มันคงรู้แล้วเนาะ มันไม่ได้บ้าหรอกมันคนมีองค์ ถ้าเปิดเพลงไม่ก็ลำขี้เกียจเปิดโดนลิขสิทธิ์ ถูกปะล่ะ จริงไหม เอาสักหนึ่งบทเพลงไหม ไม่เอาไม่เอาเฮียสักอย่างไอ้ชิบหายแล้วจะเอาอะไร ให้สร้างบุญเนาะทำบุญเยอะๆเนาะ แล้วก็อุทิศให้กับพญานาคกายสีขาวทองของเขาแหละนะ อยู่กันในอนัตอะไรวะกูจำไม่ได้แล้วย่าปทุมมาอะไรหรือใช่ไหม ใช่เปล่า อยู่ในนั้นของย่าปทุมมาอนัตเขาเนาะ ใช่ไม่ใช่เอาเฮียไว้แน่เอาหรือว่าอะไรหรือปู่ศรีสุโธนาค เอาไม่ใช่มันพูดมาอยู่กับใคร เอาดิโอ้โหถ้ากูไม่มีอะไรตระกูลแล้วเกินกูไม่รู้หรอกตระกูลพญานาคเขาเป็นยักษ์เนี่ยโอเคแหละ เอา ว่าไงบอกดิบอก เอา ไม่ ว่าไหม ชื่ออะไร ชื่ออะไรวะ พูดโอ้โหปากกระดิกแล้ว เอาว่ามาจริงกูไม่ค่อยเปิดเท่าไหร่หรอกเนี่ย ปากกระดิกสั่น ตึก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 เอาว่ามาเลยว่ามาเลยแหมกูอุตส่าห์รอตั้งนานล่างเลยนะพูดมาดิ ว่าอะไร ว่ามาเลยไม่ต้องกลัว ไม่ผิดกูผิดเองเพราะกูเป็นคนบอกให้บอก สัญญาไว้ผิด เอาว่ามา บอกไปดิอยากรู้ ร่างมันอยากรู้ง่ายไอ้เหี้ยกูไม่อยากรู้หรอก เรื่องของชาวบ้านเขาแหละบอกให้ร่างมันรู้หน่อยอ้าวว่าไง ยังไง อยู่กับใครดีกว่า บริวารใครดีกว่า
ข้าเจ้าแม่ข้าจะอยู่กับใคร
นี่เจ้าแม่อะไรวะ เอาบอกเจ้าแม่อะไร เจ้าแม่อะไร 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 โอ้ยเฮียกูขี้เกียจรู้เป็นเจ้าแม่ก็เลยเจ้าแม่แล้วกันนะโอเคบอกร่างให้เด้อนะ เจ้าแม่นะเจ้าแม่ก็ดูแลร่างนะเจ้าแม่นะ เอานะแหมเวลาโดนตีไปแล้วนะผีออกแล้วแม่งเก่งเลยเนาะ ใช่ป่ะตอนโดนผีตอนโดนตีไม่ได้มากัน ได้มาไหม โอ้ เจ้าแม่ เจ้าแม่จ๋าค่อยๆสติสตังกลับมาเด้อนะกูรู้คำว่าเจ้าแม่อะไรเหี้ยกูไม่อยากจะรู้หรอกนะโอเคไหมเดี๋ยวรู้เองไม่ใช่ผีไม่ใช่สางไม่ใช่อะไรรู้ป่ะพวกผีกูไล่ออกไปแล้วที่เหลือก็คือนั่นแหละเขาก็พยายามมาจับสื่อสารอยู่กับร่างเองประมาณนั้นแหละนะ ดูคอคือแม่งก็เริ่มไปว่ากันไป นะจ้ะ อะไรนะ
เรียกขวัญให้หน่อย
เรียกขวัญโอ้โหมาแหมกูขวัญเอ้ยขวัญมา กลับมาเถิด กลับมา แหม ไปกับโอ้โห แหมเก่งเลยกูเอามึง
ใจดี
จ้าสบายสำดวงนะ ให้ดีขึ้นสบายๆได้ละผีไปแล้วทีนี้ก็เหลือแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มาดูแลเรา อาจจะเหมือนคนบ้าแต่ไม่บ้าหรอกไอเจอที่ศักดิ์สิทธิ์อาจจะสั่นหน่อยยิ่งไปเจอกับพญานาคไม่เชื่อไม่ไหว้งั้นนี่ข้างหน้าเนี่ยก็สั่น ปกติแล้วดีแน่ไอ้เหี้ยกูไม่ใช่ร่างทรงนักข่าวไทยรัฐบอกอาจารย์เป็นร่างทรงเลย
27 ใช่เลย 27 27ใช่ อ๋อ27 28
สักก่อนนะเดี๋ยวพักสักแป๊บนึง เจ๊แป๊บนึงเดี๋ยวทีนี้แบบพักสักหน่อยเดียวแป๊บเดียวนะ โชคลาภการงานนะ
แล้วที่มาด้วยไม่ได้เข้าใช่ไหม ที่มาด้วยไม่ได้เข้า
กลัวดิไม่กล้าเข้าหากูใช่ไหมเนี่ย กูมันน่ากลัวมากเลยไงวะ อ๋อว่าตกใจว่าหมอผีอย่างกูเป็นคนที่น่ากลัวใช่ไหม น่ากลัวไหม มานี่ใกล้ๆหนู แบมือแบมือแบมือ กู เอา คนนี้กลัวกูทั้งนั้นเลยเว้ย หมอผีอย่างเราใครเขาก็ว่าน่ากลัว เอามืออย่างนี้นะ หน้ามานี่โอเคนะได้รู้แล้วนะไม่ใช่ผีนะครับ เชิญ ไป
เอาแป้งไปด้วยเราแป้ง
ขอบคุณค่ะอาจารย์
เอามาสักใครวะไหน อ๋อเจ้าก่อนเพื่อนเราเหรอโอเคโอเคโอเคนะเพื่อนนะมาเพื่อนเพื่อนเพื่อน เรียบร้อยแปะปู่นะอธิษฐานดีๆนะเราไปหน้าพญานาคแล้วกันนะไปขออธิษฐานอะไรต่างๆเกี่ยวกับพญานาคนะไปตายเขาแหละกูก็ไม่ค่อยรู้พญานาคอะนะ เอามาเพื่อนนะมา ขอเช็คก่อนได้เช็คก่อนแล้วค่อยนี่แล้วกันนะมาเช็คก่อนนะมาหนูมา